สนใจสั่งได้นะครับ งานฝีมือครับ จากคุณแม่น้องเจมส์
ไปทายจะขอนั่นนะ
นี่ครับ ถักเสร็จก็จะประมาณนี้
เกิน
ประมาณนี้นะครับ
ว่าไปสั่งได้
แล้วก็นี่ครับพิเศษ นี่รูครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ งานฝีมือนะครับเนี่ย ฝีมือมากๆ